ก็กราบสวัสดีชาวหมอฟ้านะครับผม LUNA นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นคิคุโนะโจนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ไม่ได้ผมมีตัวละครนี้นะ แต่ว่าในเมื่อผมไม่ตันนะครับ ผมก็เลยมาเล่นใน map Challenge Battle นะครับผมโอเค เรามาเริ่ม skill แรกกันเลยนะครับ skill 1นะครับ ขออนุญาตนะครับ เลเวลตันก็เลเวล5นะครับ skill โจมตีก็ 99 โอ้ น้อยแต่ว่า โจมตีต่อเนื่องสูงสุด 5 ครั้งนะ 5 ครั้ง ไม่มีครั้งหรอก แล้วก็ ขั้นที่2 skill พลังโจมตี1โอ้ก็เยอะอยู่นี่ว่ะ cooldown 22 วินะครับ skill 2นะครับเลเวลตันก็โจมตีพลัง skill พลัง skill พลังโจมตี 400 อู้เยอะว่ะ 490 แล้วก็พลังป้องกันลดลง 10% ระยะเวลาของผลอ๋อโอเคเรามาดูคุณสมบัติกันนะครับผม คุณสมบัติตัวละครทำให้ตัวเองอยู่ใน สถานะหน้ากากปีศาจเมื่อเลือดน้อย เมื่อเลือดเหลือเวลาน้อยกว่า 60 วินาที ย่นเวลา cooldown skill 1เร็วขึ้น 100% และย่นเวลา skill 2เร็วขึ้นเมื่อคุณอยู่ในสถานะหน้ากากปีศาจคิดลูก คุณสมบัติ1คุณสมบัติ1คุณสมบัติ1สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% เมื่ออยู่ในเขต สมบัติทีม ศัตรู ฟื้นฟูพลังชีวิตฟื้นฟูพลังชีวิต 15% เมื่อ KO ศัตรู โอเคก็ตามนี้ส่วนคุณสมบัติที่2ก็ไปหาอ่านกันนะครับผม ก็ เราจะมาเล่นกันเลย เราก็จะมาดูว่าเราจะได้ด่านอะไรที่เราจะเก่งจะกากแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ โอเค ตัดไปภาพตอนเล่นเลย โอเคเราได้ยะเกาะ อะไรวะลืม โอเคเราก็ไม่รู้นะครับเราก็ได้ด่านอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราถามว่าคิคุโนะโจเป็น สายหมัดสายหมัดหรือสายวิ่งอ่ะสายหมัด ถ้าผมจะไม่ผิดนะเป็นสายหมัดที่ ตีแรง แพ้เลเวลตันนะ แพ้เลเวลตัน ทีมเราก็ประมาณ58,000อันนั้นก็58,000เหมือนกันโอ้ มีรุจิกับคาคุด้วยหรือเชื่อแล้วก็แรลลี่ เราจะมาดูกันว่าเราจะแพ้หรือจะกายให้เราโอ้โหมาทั้งพ่อทั้งลูกหรือเชื่อ มาทั้งพ่อทั้งลูกเลยเหรอเกินไปเปล่า เราก็ดึงไปเลย ดึง อ๋อหลอนนี่อยู่ดีๆก็โจมตีตัวเอง สงสัยจะข้าง สวย โอ้ยแหลกอีกแล้ว หรือเชื่อวะ แรลลี่เอ๋ย วู้ ใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยหน่อยหรือเชื่อไม่มีใครช่วยกูเลย เป็นผู้ชายที่แบบแข็งแกร่งมากเลยนะครับฮิโนโจเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อเรียกว่าสั้นๆว่าโจแล้วกัน เฮ้ยแรลลี่แรลลี่เกิน ไม่รู้โดนไหมอ่ะ ขอหลบก่อนแล้วกัน สวยแตกหนึ่ง ช่วยคอยแน่ สวย ดีมากไอ้ยักษ์ เดี๋ยวไปช่วยด้านล่างก่อน ขอเชิบ อะไร โอ้โห พ่อลูกคู่นี้ โอ้โห คูดาวโคตรเร็ว skill ก่อนแนะนำนะครับ นำเช่นเดิมเช่นเคย โอ้ โหตีแรงโคตรโคตร เหลือเชื่อ โอ้ยใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ ใครก็ได้ ช่วยผมด้วยผมตายดิ เป็นเพราะคุณ โอ้พ่อของซอนจิไม่ได้เรื่องเลยแม่ง เราก็จะเคลียร์เราก็จะไม่เคลียร์นะครับเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า โอเคเรามีหน้ากากปีศาจแล้วนะครับ ฝากด้วย อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทีมเราอยู่คนเดียว ทีมเราตายหาแล้วด้วย โอ้ติดสถานะไอ้นี้อีกแล้ว เบื่อ เฮ้ยเมื่อไรจะออกสวย ขอจัดการแม่งดิ แตกไป แตกไปเฮ้ยทันแหละทันแหละทันแหละ มั้ง ไม่ทันว่ะ โอ้ เราก็ได้แพ้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเชื่อเลย เหลือเชื่อ แม่ง ก็ ตัดไปเกมต่อไปเลย โอเคเราได้มานี่ เกาะ โฮมโอริชิมะหรือเปล่า โอนี่หรือเปล่าโอนิชิมะเออใช่ใช่แล้วมั้ง ทีมเราก็มีโอ้โห ใครวะไอ้เหี้ยลืมชื่อกันหมดเลย ดูไม่ถึงซะด้วย เหลือเชื่อ โอเคเรามาเลยครับของเราก็50,000อีกแล้ว โอเคเรามีโคบี้ด้วยนะครับมาทำไม อันนั้นก็57,000มีซันจิก็โอ้โห พี่ชายของฉันไปอยู่อะไรในนั้นเหลือเชื่อ เอาซอรี่ไปก่อนเลย ฝากด้วยล่ะโคบี้ใช่ป่าวะ ใช่เฉย ไม่โดนไม่โดน สวย เฮ้ยเฮ้ยพี่ชายพี่ชายนี่น้องชายของยูนะจ๊ะ ขอฟันหน่อยดิ โอ้โอ้โอ้พี่ชาย ทำน้องของมึง เออทำน้องของมึงได้ลงคอนะโอ้ตายเลยโอ้พี่เป็นพี่ชายที่เลวมากเลยอะทำน้องตัวเองอะเหลือเชื่อ นี่เราจะมาล้างแค้นพี่กัน จะมาฆ่าพี่นะครับรอ เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยนะเนี่ยนะ โอ้ทำไมมึงไม่จัดการล่ะ มาดิเดี๋ยวกูฆ่าพี่แป๊บ ไม่ตายเดี๋ยวเชื่อ โอ้โหพี่ปืนมึงโคตรแรงเลยพี่ ปืนมึงทำด้วยอะไรนี่ โอ้โห เหลือเชื่อ โอ้เผลอกดอีกแกเหลือเชื่อ อ๋อแล้วทำไมไม่ดึงวะเหลือเชื่อ โอเค แหมพี่สาวของซันจิก็ใจได้เหมือนกันนะเนี่ย เหลือเชื่อ ติดคำว่าเหลือเชื่อ ฆ่าสักปืดหรือเปล่าฆ่าสักปืด เอารอยจิ้มพิษไป กลางอาณาเขตไป กลางเรียบร้อย ไม่รู้โดนหรือเปล่า มันไส้ โอ้โอ้โอ้ใครยิงมา โอ้โอ้โอ้โห เลยอย่างชอบเลยพี่มึงอะ โอเคเราจะให้โอ้ยเฮ้ย มึงก็ใจร้อนเนาะ น่ะ สัตว์เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  โหเหลือเชื่อ เฮ้ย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 แพ้แก้วเหรอ ก็ขอโทษนะครับผมเล่นกาครับ โอ้ไม่มีใครไปดึงเลยอ่ะหรือเชื่อต้องไปดึงเองแล้ว ไม่ทันหรอก ถอดใจ ขอโทษครับผมกาก อ้อเศร้าใจ อ้อเศร้าใจอ้อเศร้าใจ ก็แนะนำนะครับว่าคุณเล่นตัวนี้ไม่เป็นก็อย่าไปเล่นนะครับมันเสียเวลาคนนะครับโอเคครับ มีคำแนะนำให้แค่นี้ครับ ก็จบเพียงแค่นี้แล้วครับเพราะผมก็หัวร้อนแล้วครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแค่นี้บ๊ายบาย ไป